นาทีทองแล้วนาทีทองแล้ว
โอ้ยใจเย็นพ่อไหวไหมเนี่ย
ถึงมือหมอแล้ว
Day to you ฉันเห็นไหมเป็นรูปหัวใจเลยมามามา
ยกหัวขึ้นให้ผมหน่อยครับ
แน่นอกไหมครับเนี่ย
สุขภาพของผู้สูงวัย ไม่ใช่สิ่งที่คาดเดาได้ ร่วมสร้างศูนย์รักษาผู้ป่วยสูงวัยที่มีรายได้น้อย ผ่านมูลนิธิรามาธิบดี เป็นสถานที่รักษาผู้สูงวัยยามเจ็บป่วย ให้ความรู้นักศึกษาทางการแพทย์ และบุคคลทั่วไปในการดูแลผู้สูงวัย ช่วยชีวิตผู้สูงวัยรายได้น้อย ด้วยการให้จากคุณ คำว่าให้ไม่สิ้นสุด